โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพดดี้เลยตัดแต่งกิ่งไร้สายมาแล้วจ้าทุกคน เห็นเขารีวิวใน TikTok เยอะมากเลยนะคะ
น้องแพท
ก็อดใจที่จะไม่สั่งไม่ได้เลยจ้าทุกคน เพราะช่วงนี้ต้องใช้บ่อยกล่องเขาจะมีอุปกรณ์มาครบเลยนะคะ
ใน
พร้อมคู่มือจ้าเขาไม่งอไม่โยกเยกแข็งแรงแน่นอนจ้าสามารถปรับได้ถึง
ด้าม หัว
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะไม้ก็ขึ้นรถสายไฟพอดีเลยจ้าไปใช้งานกันเลยนะคะน้องจะยาวและแข็งแรงที่สุดเลยนะคะ
กิ่ง ด้าม
วัสดุทำมาจากอลูมิเนียมแบบลอนจ้ากลับมาจากที่ทำงานนะคะ
คุณนะ
เห็นว่าแปลกใหม่ก็อยากลองบ้างคุณนาใช้ไปใช้มาบอกว่าติดใจเลยทุกคนสามารถตัดกิ่งสูงได้ถึง
คุณ เพราะน้อง
ห้า เมตรเลยนะคะยังไม่พอนะคะ
แถม
สามารถถอดน้องออกมาแบบนี้ได้ด้วยจ้าทุกคนนี้ไว้สำหรับตัดต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ
แบบ
หรือว่าที่ต่ำๆจ้าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ
น้อง
น้ำหนักเบาจ้าทุกคน แม่บ้านก็ใช้ได้สบายเลยนะคะตัดไปตัดมาจนเพลินนะคะ
พอ
ตอนนี้กิ่งไม้ก็หล่นลงมาเยอะแล้วจ้าขนทยอยออกไปเลยนะคะนี่จะเป็นฟืนนะคะ
รีบ ส่วน
ท่อนใหญ่มากไหนๆก็เดินผ่านไปผ่านมานะคะเผื่อมีคนสงสัยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยจ้าคุณน้ากองไว้เยอะเลยนะคะอีกนิดหน่อยก็ไม่เว้นนะคะ
ไหน เพราะ เหลือ
น้องแพทตัดออกหมดเลยจ้าบอกไปเลยนะคะ
ลืมบอก
ว่าน้องสามารถปรับความยาวได้ตามต้องการได้เลยนะคะงานดีใช้งานง่ายเดี๋ยวน้องแพททิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ
ใช้